วันนี้ผมจะมาให้ข้อมูล 10 อันดับบอนไซยอดนิยมในเมืองไทยครับ สวัสดีครับพบกับ Bonsai Station ครับ วันนี้ผมจะนำข้อมูลบางอย่างที่น่าสนใจเกี่ยวกับบอนไซในเมืองไทยนะครับ ผมได้ทำแบบสอบถามนะครับในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ จากบุคคลทั่วไปนะครับที่ผมเจอในงานประกวดโดยสุ่มตัวอย่างนะครับไม่ได้ถามจากคนรู้จักหรืออะไรอย่างนี้นะครับจากบุคคลทั่วๆไปทั้งรู้จักและไม่รู้จักนะครับเป็น 10 อันดับบอนไซยอดนิยมในเมืองไทยนะครับแบบสำรวจของผมจะเป็นอย่างนี้ครับคือ แต่ละท่านเนี่ยจะตอบมาได้3ชนิดบอนไซ3ชนิดที่ท่านเลี้ยงหรือที่ท่านชอบนะครับ หรือที่เลี้ยงอยู่ในบ้านนะครับ3ชนิดโดย ให้บอกมาว่าเป็นพันธุ์อะไรบ้างนะครับไม่จำกัดสายพันธุ์นะครับว่าจะเป็นไม้ไทยหรือไม้ต่างประเทศก็ได้นะครับแล้วผมจะเอา3ชนิดนั้นมาจัดอันดับว่าบอนไซยอดนิยมของเมืองไทยมีอะไรบ้างติดตามมาครับ อันดับ 10 เป็นต้นโพ นะครับต้นโพนี่เป็นพันไม้ที่บ้านเราเนี่ยนิยมเลี้ยงกันมานานแล้วนะครับและเป็นพันไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับโดยทั่วไปเนี่ย โพเนี่ยจะได้รับความนิยมมานานแล้วปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะห่างหายไปเนื่องจากบางท่านเลี้ยงไปแล้วข้อยืดและทิ้งรายละเอียดนะครับซึ่งการเลี้ยงโพเนี่ยเลี้ยงง่ายๆก็คือ ใช้ดินทั่วไปนะครับแล้วโพเป็นไม้ที่ ทนทุกสภาวะอากาศนะครับ เป็นไม้ที่มีใบสวยงามนะครับคราวนี้หลายๆท่านเนี่ยมักจะเบื่อโพอย่างหนึ่งคือมักจะทิ้งกิ่งทิ้งรายละเอียดนะครับเคล็ดลับการเลี้ยงต้นโพให้ได้รายละเอียดเยอะๆนะครับคือช่วงที่เขาแตกใบอ่อนมานะครับเราจะเด็ดปลีของต้นโพทิ้งไปนะครับคือยอดอ่อนนั่นเอง นะครับขลิบมันทิ้งไปหรือใช้มือปลิดก็ได้นะครับกรรไกรค่อยๆตัดออกไปก็ได้โพเขาก็จะแตกรายละเอียดให้เราดีนะครับ โพนี่เป็นไม้ไทยๆนะครับมีใบที่สวยงามนะครับโพมีหลายชนิด ที่เรานิยมกันเราจะเรียกกันว่าโพเงินหรือ โพขี้นกนะครับจะเป็นที่นิยมกัน อันดับ 9 เป็นต้นเข็ม นะครับเข็มมีหลายสีนะครับมีสีแดงสีขาวสีเหลืองสีชมพู สีส้ม นะฮะมีลักษณะใบที่เล็กและออกดอกง่ายเป็นไม้ที่เราเห็นกันโดยทั่วไปนะครับครั้งหนึ่งเข็มได้รับความนิยมมากๆในเมืองไทยนะครับปัจจุบันนี้ ก็ยังได้รับความนิยมอยู่ยังติดอันดับ 9 ในการทำแบบสำรวจครั้งนี้นะครับ อันดับ 8 ต้นไทร ไทรมีหลายชนิดนะครับในเมืองไทย เท่าที่ผมทราบนะฮะจากข้อมูลเนี่ย ไทรบ้านเราเนี่ยมีอยู่ 88 ชนิด ไม่แน่ใจนะครับว่า 88 ชนิดเนี่ยเขาจะรวมเป็นพวกไทรจีนหรือเปล่า ไทรจีนในตัวไทรจีนเองก็มีอีกหลายชนิดเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นชื่อว่าไทรแล้วไทรมีหลายชนิดมาก ข้อดีของไทรนะครับก็คือเป็นไม้ที่เลี้ยงง่าย ขยายพันธุ์ง่าย ปักชำได้ตอนได้ นำรากมาจัดรากเป็นไม้ทรงต้นได้ทำเกาะหินได้ เป็นไม้ที่ทำเกาะหินได้เหมาะมากนะครับ เพราะว่าไทรเป็นไม้ที่ทนนะครับ แล้วรากแนบกับหินได้ดีนะครับ เมื่อเลี้ยงเกาะหิน เลี้ยงไปนานๆวันเนี่ยเขาจะยิ่งเกาะรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะดูสวยงามนะครับ ไทรทำเป็นทรงต้นก็จะดูสง่างามนะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ย บ้านเราเคยนิยมมากนะครับไทรจีนที่นำเข้าจากต่างประเทศ หรือในอดีตเลย เป็นต้นไทรใบแก้วนะครับที่เป็นที่นิยมมากในเมืองไทยนะครับ ปัจจุบันนี้ ไทรก็ยังพอเห็นอยู่นะครับ แต่ตามงานประกวดต่างๆเนี่ยเริ่มจะไม่ค่อยเห็นแล้ว แต่ไทรก็ยังอยู่ในอันดับ 8 ของบอนไซยอดนิยมในเมืองไทยอยู่ดีครับ อันดับ 7 เทียนทะเล เทียนทะเลเป็นพันไม้ที่สวยงามมากนะครับ เป็นโครงสร้างที่ได้จากธรรมชาตินะครับ ครั้งหนึ่งเทียนทะเลเนี่ยมีราคาที่สูงมาก ปัจจุบันก็ยังราคาสูงอยู่ แล้วโครงสร้างของเทียนทะเลที่จะเป็นไม้ที่ขุดจากธรรมชาติเนี่ย นับวันเนี่ยมีน้อยมาก แล้วปัจจุบันเนี้ยห้ามขุดกันแล้วนะครับ เป็นไม้ที่ถูกสงวนเอาไว้นะฮะ ก็จะมีอยู่เท่าที่เรามีเล่นกัน ปัจจุบันนี้เทียนทะเล ก็ยังถูกนำมาเพาะเม็ดทำมาเป็นกิ่งตอนเพื่อนำมาเลี้ยงทำเป็นบอนไซกัน ข้อดีของเทียนทะเลคือ เป็นไม้ที่มีใบเล็กเลี้ยงง่ายและใบเขาสวยงามนะครับ ถ้าเป็นไม้โครงสร้างจากธรรมชาติเขาจะมีซากจากธรรมชาติที่สวยงาม มีโครงสร้างที่สวยแปลกตานะครับ เทียนทะเลนี่ผม ว่าเป็นพันไม้เนี่ยที่สร้างความเปลี่ยนแปลงในวงการของเมืองไทยนะครับ ที่ทำให้เรามีไม้หลากหลายมากขึ้นนะครับ มีรูปทรงที่หลากหลายมากขึ้น นอกจากไม้ทรงต้นที่เรานิยมทำกัน พอเทียนทะเลเข้ามาปุ๊บ เราก็จะมีไม้ซาก ไม้กลุ่มกอ ไม้เอ็นชาย ไม้ รูปทรงลีลาที่หลากหลายมากขึ้น ปัจจุบันเทียนทะเลเองก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับ และยังมีราคาที่ ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ ถ้าเป็นต้นเทียนทะเลที่มีโครงสร้างสวยๆ ค่อนข้างที่จะหายากและมีจำนวนจำกัดในเมืองไทยครับ เทียนทะเล ก็ยังเป็นพันไม้ยอดนิยมที่อยู่ในกระแสของเมืองไทยในปัจจุบันครับ อันดับ 6 มะสัง เดิมทีนะครับมะสังเนี่ย เป็นพันไม้ที่ ยอดนิยมในเมืองไทยในอดีตเลยนะครับ เนื่องจากขุดจากป่าแล้วมีระยะหนึ่งนะครับเรานำมะสังมาตอนจัดราก ครับแล้วก็ได้โครงสร้างที่สวยงาม ช่วงนั้นนะครับสักประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว นะมะสัง ตอนจัดรากเนี่ย ราคาสูงมากนะครับแล้วพอได้ไซส์ได้ขนาด เราสามารถนำมาเลี้ยงต่อเขียงต่อยอดทำเป็นทรงต้นได้อย่างสวยงามนะครับมะสังก็จึงเป็นที่นิยมอยู่นะครับปัจจุบันนี้มะสังก็มีการตอนจัดรากขุดจากธรรมชาติหรือเป็นไม้เพาะเมล็ดนะฮะมะสังก็ทำรูปทรงได้หลากหลายนะครับความเด่นของมะสังเลยคือ ผิวพรรณนะครับที่มีเปลือกที่สวยงามแล้วก็มี ใบที่มีขนาดเล็กเขียวเข้มเปลือกของมะสังนะครับหรือผิวของมะสังก็มีอยู่หลายชนิดนะครับ มีเปลือกหนาเปลือกบางเปลือกบางต้นเนี่ยเป็นขุย นะครับบางต้นแข็งบางต้นเป็นเกล็ดสวยงามแข็งยิ่งเลี้ยงนานมะสังยิ่งสวยงามนะครับมะสังจึงเป็นพันไม้ที่ยัง ได้รับความนิยมอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ และมะสังจึงอยู่ในอันดับ 6 ของพันไม้ยอดนิยมในเมืองไทยครับ อันดับ 5 มั่งคั่งหรือหมากเล็กหมากน้อย มั่งคั่งหรือหมากเล็กหมากน้อยเช่นกันครับในอดีตเป็นพันไม้ยอดนิยมในเมืองไทยเช่นกันนะครับซึ่งมีโครงสร้างที่สวยงามจากธรรมชาติในป่านะครับทั้งจากทางภาคกลางและทางตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจะมีหมากเล็กหมากน้อยหรือ มั่งคั่งหรือหมากเล็กหมากน้อยเป็นพันไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับมีใบสวยงามกิ่งเหนียวเข้าลวดง่าย ไม่ว่า จะเป็นมือ ใหม่ลองทดลองเล่นหรือมือเก่านะครับ ต้องมี หมากเล็กหมากน้อยหรือมั่งคั่ง ติดสวนอยู่เนื่องจากเป็นพันไม้ที่เลี้ยงง่ายครับเข้าลวดง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่ลองหัดทำแล้วมั่งคั่งเองนะครับ ในอดีตเนี้ย เลี้ยงกันอยู่เยอะปัจจุบันเอง มั่งคั่ง มีการขุดมาเลี้ยงกันทั้งทรงต้น หรือโครงสร้างที่มาจากป่าที่เป็นซากปัจจุบันนี้เท่าที่ทราบนะครับก็ขุดซากใต้ดินกันมาก็จะมีซากจากธรรมชาติก็ดูสวยงามนะฮะและบางส่วนก็นำมาปักชำหรือทำเป็นกิ่งตอนเพาะเมล็ดลงดินเพื่อทำเป็นโครงสร้างเล่นเป็นบอนไซมั่งคั่งจึงยังเป็นที่นิยมและติดอันดับ 5 ของบอนไซยอดนิยมในเมืองไทยครับ อันดับ 4 ไกล ไกลเป็นพันไม้ เดิมๆของไทยที่ได้รับความนิยมนะครับซึ่งค่อนข้างที่จะเหนือความคาดหมายนิดนึงนะครับที่ว่าไกรติดมาอันดับ 4 เข้าใจว่าไทรเป็นพันไม้เลี้ยงง่ายนะครับและยิ่งเลี้ยงไปนานๆเขาจะผิวพรรณสวยงามนะครับแล้วไกรเนี่ยมีใบที่หลากหลายนะฮะหลายๆท่านชอบที่ไกรภูเขามีใบแดงอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากนะครับ ไกรตัวอื่นๆนะครับใบอ่อนของเขาก็สวยงามเช่นกันอาจจะมีแดงมากแดงน้อยหรือออกสีส้มๆในลักษณะของไกรเองก็มีหลาย สายพันธุ์ในตัวเขานะครับ มีใบหนาใบบางนะครับใบค่อนข้างแหลมใบค่อนข้างมนแต่ว่าบ้านเราเนี่ยไม่ได้แยกไกรกันชัดเจนแต่เราเรียกกันแค่ไกรบ้านกับไกรภูเขาโดยแยกที่ไกรภูเขาจะมีใบอ่อนที่สีแดงเข้มใบเรียวแหลม นะฮะส่วนไกรบ้าน ก็ใบเขาจะมนกว่าไกรภูเขายิ่งเลี้ยงนานไกรยิ่งสวยไกรทำได้หลายอย่างครับเป็นกิ่งตอนจัดรากทำเป็นทรงต้นก็ได้หรือนำมา เกาะหินก็ได้ขยายพันธุ์ก็ง่ายด้วยการปักชำ แล้วเลี้ยงง่ายอีกต่างหากนะครับอยู่ใน ทุกสภาวะของอากาศเมืองไทยเนี่ยอยู่ได้หมดนะครับไม่ว่าแดดแรง ฝนชุกอยู่ได้ทุกภูมิภาคนะครับกลายเป็นไม้พื้นเมืองของไทยๆที่ ได้รับความนิยมอยู่ในอันดับ 4 ครับ อันดับ 3 เพมน่า ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับว่าเพมน่าทำไมถึงติดมาในอันดับ 3 นะครับเนื่องจากเพมน่าเป็นพันไม้ที่เลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ง่ายและที่สำคัญมีเพมน่าทั้งเพมน่าไต้หวันที่มีใบเล็กนะครับแล้วเป็นที่นิยมของการทำไม้จิ๋วไม้เล็ก นะฮะหรือตอนลงดินจัดรากทำเป็นทรงต้นหรือเกาะหินเพมน่าก็ทำได้สวยงามและอีกอย่างหนึ่งก็คือเพมน่ามีโครงสร้างของไทยด้วยเป็นเพมน่าไทยที่มีใบจะแหลมกว่าเพมน่าของไต้หวัน และโครงสร้างของเพมน่าไทยเป็นโครงสร้างที่มีอยู่จำนวนมากนะครับทั้งทางภาคตะวันออกทางภาค ใต้ทางภาคกลางก็เจอบ้างนะครับโดยเฉพาะทางภาคตะวันออกกับภาคใต้ นะฮะจะมีโครงสร้างที่สวยงามนะครับถ้าได้โครงสร้างที่เก่าแก่ก็จะมีซากติดมาด้วยแล้วเพมหน้าไทยนะฮะซากของเพมหน้าไทยจะแข็งแรง แข็งมากกว่าเพมหน้าไต้หวันและเราจะนิยมนำเพมหน้าไทยนะครับโครงสร้างเพมหน้าไทยเนี่ยมาเสียบเพมหน้าไต้หวันซึ่งจะทำได้โครงสร้างที่สวยงามแล้วยังจะได้ใบเล็ก เป็นพุ่มจัดชั้นง่ายนะครับข้อเสียของเพมหน้ามีอยู่อย่างเดียวที่ต้องระวังก็คือ เพี้ยครับเพี้ยแป้งนะครับ ซึ่งการเลี้ยงเพมหน้าเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องเพี้ยในกรณีที่ใบทึบหนาไม่โดนแสงแดดหรือโดนแสงแดดไม่เพียงพอนะครับในที่แดดน้อยหรืออะไรพวกนี้นะครับเพี้ยมักจะมา เราก็ใช้กำจัดได้โดยใช้ยาฆ่าแมลงฉีด นะฮะเมื่อฉีดไปแล้วก็ต้องดูอาการเขานะครับเพราะว่าเพี้ยอาจกลับมาเป็นอีกแต่ในบางต้นที่อยู่ในที่แสงแดดจัดกิ่งโปร่งนะครับเห็นชั้นชัดเจนแสงแดดส่องเข้าถึง เพลี้ยก็จะเกิดน้อยหรือไม่มีเลยก็ได้นะครับ เพมน่า เป็นพันไม้ที่ยอดนิยมมากทำทั้งไม้เล็กไม้จิ๋วนะครับ ในงานประกวดจะเห็นเพมน่าอยู่แทบ ทุกรูปทรง ทุกขนาดเป็นไม้จิ๋วไม้กลางไม้ขนาดใหญ่ เกาะหิน ทรงต้นหรือเป็นไม้ซากที่มีลีลาสวยงาม จึงไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมเพมน่าจึงเป็นไม้ยอดนิยมของเมืองไทยที่ติดมาในอันดับ 3 ครับ อันดับ 2 มะขาม มะขามเป็นพันไม้ที่หาง่ายในเมืองไทยนะครับ จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมจึงเป็นที่นิยมมากและอีกอย่างหนึ่งมะขามเป็นพันไม้ที่ชื่อเป็นมงคลคนไทยเนี่ยถือว่ามะขามเป็นไม้มงคลของเมืองไทยจึงเป็นที่นิยมมากแล้วหาง่ายขยายพันธุ์ได้ด้วยการเพาะเมล็ดหรือกิ่งตอนตอนแล้วสามารถนำมาจัดรากทำเป็นทรงต้นหรือเกาะหินทำเป็นทรงตกกระถางหรือขุดจากธรรมชาติซึ่งมะขามเนี่ยจะเห็นอยู่ทั่วไปทุกภูมิภาคในประเทศไทย แล้วเป็นพันไม้ที่เลี้ยงง่ายเลี้ยงไปนานๆหรือได้อายุของเขานะครับก็จะติดดอกติดฝักทำเป็นบอนไซที่น่าสนใจนะฮะดอกของเขาก็สวยงามนะครับเมื่อดอกหมดติดฝักฝักก็สวยงามอีกนะครับ มะขามกิ่งเหนียว เลี้ยงทนทานโรคแมลงไม่ค่อยมีรบกวนนะครับ การทำเป็นบอนไซสำหรับมือใหม่หรือมือเก่าทำได้หลากหลายรูปทรงด้วยด้วยความที่เลี้ยงง่ายหาวัตถุดิบง่ายดัดเข้าลวดเลี้ยงง่ายราคาไม่สูงนัก มะขามจึงเป็นที่นิยมของบอนไซในประเทศไทยอยู่ในอันดับ 2 ครับ อันดับ 1 ตะโกและโมกจากแบบสอบถาม100ตัวอย่างนะครับปรากฏว่าโมกกับตะโกมีคะแนนที่เท่ากันผมจึงให้อยู่ในอันดับ 1 ร่วมกันนะครับตะโกปัจจุบันนี้สมาคมบอนไซไทยให้เป็นบอนไซประจำชาติไทยนะครับตะโกมีอยู่หลากหลายสายพันธุ์ถ้าเป็นตะโกนาหรือตะโกที่อยู่ในป่าจะมีใบใหญ่นะครับ แล้วก็ มีตะโกหนูที่เกิดจากการกลายพันธุ์ของตะโกใบใหญ่ทำให้ใบเล็ก ตะโกหนูก็จะมีอยู่อีกหลากหลายชนิดอีกเช่นกันนะครับจะมีใบกลมใบมะขามใบแอปเปิลมีอยู่หลากหลายชนิดมากเสน่ห์ของตะโกก็คือมีใบเขียวเข้ม ลำต้นมีสีดำ ซึ่งไม้น้อยชนิดมากในโลกนะครับที่ลำต้นก็ดำผิวก็ดำเปลือกก็ดำอะไรพวกนี้นะครับค่อนข้างที่จะหายากแล้วเปลือกของตะโกเขาสวยงามยิ่งเลี้ยงนานเปลือกของเขาเนี่ยก็จะแตกเป็นเกล็ดสวยงามยิ่งนานยิ่งสวยงามนะครับตะโกที่ได้จากโครงสร้างจากธรรมชาติหรือขุดจากในป่าหรือในหัวไร่ปลายนาในธรรมชาตินะครับยิ่งเลี้ยงนานนะครับเปลือกเขาจะยิ่งหนานะครับจะเป็นตะโกที่มีหลากหลายใบเหมือนกันนะครับในตัวตะโกนาเองเขาก็มีหลากหลายชนิดนะครับมี เปลือกมีใบที่แตกต่างกันแต่ว่า ทาง บ้านเรายังไม่ได้แยกมากมายนะครับ ถัดมาจะเป็นตะโกหนูนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เป็นที่นิยมมากนะครับโดยเฉพาะทางประเทศมาเลเซีย ชอบมากนะครับตะโกหนูแล้วก็ตะโกนาเนี่ยไปอยู่ที่มาเลเซียเยอะมากเขาถือว่าเป็นไม้มงคลของเขานะครับตะโกหนูจะมี ข้อดีคือมีใบเล็กนะครับแล้วลำต้นก็ดำเหมือนกันแต่ว่าผิวหรือเกล็ดของเขาเนี่ยเมื่อแตกมาแล้วเนี่ยลักษณะเขาจะเล็กกว่าตะโกนานะครับ การที่ตะโกนามีโครงสร้างที่สวยงามบางครั้งนะครับเราก็นำ ตะโกหนูตัวใบเล็กไปเสียบตะโกนาก็ได้นะครับ การขยายพันธุ์ตะโกนะครับ ถ้าเป็นตะโกนาใช้ระบบเพาะเมล็ดหรือถ้าจะนำมาทำบอนไซก็อาจจะขุดจากธรรมชาตินะครับ ส่วนตะโกหนู ใช้จากการตอนนะครับหรือเสียบกิ่งขยาย พันธุ์ออกไปได้ตะโกนาตะโกหนูพวกนี้นะครับจะเป็นตะโกที่ เลี้ยงง่ายเหมาะสำหรับ ภูมิอากาศในเมืองไทยเรานะครับกิ่งเหนียวชอบดินโปร่งๆนะครับการเลี้ยงตะโกนี่ดินต้องโปร่งๆไม่ชอบความแฉะนะครับเพราะว่าเป็นไม้ที่เขาเกิดอยู่ในป่า นะฮะไม่ว่าจะเป็นตะโกนาหรือตะโกหนูเมื่อสร้างเป็นบอนไซเลี้ยงไปนานๆจะให้ความสวยงามจึงไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไม ตะโกนาตะโกหนู ยังครองใจของคนเล่นบอนไซให้อยู่ในอันดับหนึ่งครับอันดับหนึ่งอีกต้นหนึ่งนะครับจะเป็นต้นโมกต้นโมกเนี่ยเป็นพันไม้ ที่อยู่คู่กับคนไทยมานานแล้วนะครับแล้วต้นโมกเนี่ยถือว่าเป็นไม้มงคลของคนไทยด้วยนะครับหมายถึงความบริสุทธิ์ความสุขสงบนะครับโมกเป็นพันไม้ที่มีเสน่ห์คือเขาจะมี ผิวลำต้นที่สวยงามและมีดอกสีขาวกลิ่นหอมครับโมกในเมืองไทยเราเนี่ยจะมีอยู่หลายชนิดนะครับ จะมีโมกลาก็จะเป็น โมกที่มีใบใหญ่ดอกใหญ่นะครับโมกซ้อนก็ใบใหญ่ดอกซ้อน2ชั้นนะครับจะมีโมกหนูลานะครับซึ่งเป็นพันไม้ยอดนิยมมากของเมืองไทยนะครับเนื่องจากมีใบเล็กและออกดอกดกเลี้ยงง่ายนะครับโมกมีหลายสายพันธุ์นะฮะนำเข้ามาจากเวียดนามอีกมีโมกหนูซ้อนเสน่ห์ต่างๆของโมกเนี่ยคือเลี้ยงง่ายโตไว ดอกหอมนะครับแล้วช่วงที่โมกจะสวยงามมากๆนะครับก็คือหลังจาก หมดหนาวมาเข้าช่วงฤดูร้อนโมกเขาจะเริ่มแตกใบใหม่เขียวเข้มแล้วก็ออกดอกดกโมกเราจะเห็นว่าเป็นที่นิยมมาโดยตลอดนะครับโดยไม่เสื่อมความนิยมเลยทั้งโมกและตะโกนะครับโดยสังเกตได้จากงานประกวดหรือที่ดูในอินเทอร์เน็ตใน Facebook ต่างๆนะครับในสื่อโซเชียลจะเห็นโมกตะโกเนี่ย พวกนี้จะเห็นอยู่ประจำนะครับ ที่มีการซื้อขายหรือนำมา โชว์มาแสดงกันนะครับจึงไม่แปลกใจเลยนะครับว่า โมก ก็ยังครองอันดับหนึ่งร่วมกับตะโกครับ ส่วนพันไม้อื่นๆที่มีอันดับรองลงไปนะครับ ก็จะมีสาวิตรี สนเลื้อย บ๊วยน้ำ ข่อย ปอทะเล ม่วงเจริญ และมีสนดำกับชิมพากุเข้ามาด้วยนะครับ มีชาแก้ว และพันไม้อีกหลากหลายนะครับ ที่แปลกๆเลยก็จะมี ตะแบก นะครับ มีกำลังวัวเถลิง มะเกลือนะครับ พวกนี้ก็เป็นพันไม้ที่ คนไทยเราก็นำมาสร้าง จริงๆแล้วประเทศไทยเรามีพันไม้ที่นำมาทำบอนไซเนี่ย ได้เป็นร้อยๆชนิดนะครับ เพียงแต่ว่าบางครั้ง บางต้น มันจะมีเสน่ห์และเราเคยเลี้ยงกันมาด้วยความเคยชินนะครับ แล้วความคุ้นเคยกับสายพันธุ์ที่มองเห็น นะครับ แล้วก็แบบสำเร็จที่เคยเห็นมาในรุ่นก่อนๆว่า ต้นเหล่านี้ได้ทำสำเร็จมาแล้ว มองเห็นจากงานประกวดหรือต้นที่ได้รางวัลต่างๆนะครับ เราก็จะทำกันโดยที่มีสายพันธุ์ที่เรามองเห็นกันอยู่ทั่วไป แต่จริงๆแล้วบอนไซเนี่ยของเมืองไทยเนี่ยถ้ามานับกันเลยนะครับ ผมเชื่อว่า เกิน100ชนิดแน่ๆที่นำมาทำบอนไซได้นะครับ โอกาสหน้าผมจะหา ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับบอนไซที่น่าสนใจในเมืองไทย มานำเสนอให้กับ เพื่อนๆสมาชิกครับ เพื่อนๆหรือสมาชิกท่านใดต้องการให้ผมทำในเรื่องใด หรือต้องการทราบข้อมูลเรื่องใด แจ้งมาได้ในกระทู้ท้ายคลิปนะครับ แล้วผมจะหาข้อมูล หรือศึกษาสิ่งต่างๆ มานำเสนอให้กับเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ